พี่แซงไลฟ์กี่โมงครับ
ดูเข้าไปเลย
ได้
โอเค
แตก
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ย เลย
เข้าไปแล้วมันจะเจอแบบเป็นเป้านิ่งเนี่ยเจอแล้ว
ใคร ลูกี้
นี่ไงเชื่อมั่นในปืน ปืนเรามันคมอ่ะยิงลมคมกริบ โดนเข้าไปกดโหลดเลยเลขหกนี่ อะไรครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับเกมเก่าเกมแก่ของเราแบบนี้ เปิดศักราชใหม่นะครับผมก็ต้องเปิดกับซีรีส์ใหม่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและเกมที่ผมจะเลือกในปีนี้เลยนั่นเองครับก็คือ World of Tanks Blitz นั่นเองนะครับผมและสำหรับในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับแน่นอนว่ามาพร้อมกับหมวดรถถังนั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ทู เอ็น ที อาร์ นั่นเองนะครับหรือว่าชื่อใน YouTube ที่เราจะเห็นบ่อยๆนะครับก็คือ เอ็กซ์ ทู เค นั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับเขาก็จะมาร่วมรบกับผมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ใน Discord นะใครที่จะดูคลิปนี้นะครับผมหรือว่าใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับซึ่งในการทำคลิปแต่ละครั้งนะครับผมมันใช้ทรัพยากรสูงเลยนั่นเองครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากๆเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นเลยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับกด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับการกด subscribe นะครับผมเป็นการสนับสนุนช่องที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยก็คือมันกดฟรีด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ชอบผมในอนาคตประมาณเดือน สอง เดือน สาม เดือนข้างหน้านะครับคุณสามารถมากด unsubscribe ผมได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยขอความร่วมมือนะครับให้ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยกด subscribe ให้ผมก่อนเลยละกันนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนั่นเอง แล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะครับผมกับ World of Tanks Blitz นั่นเองนะครับกับคุณ เอ็กซ์ ทู เอ็น ที อาร์ นะครับหรือว่า เอ็กซ์ ทู เค นั่นเอง เห็นชื่อแล้วมันปวดใจยังไงไม่รู้นะครับผมช่องแชทของเราเองนั่นเองครับ คือสำหรับใครที่ต้องการจะมาเล่นด้วยกันนะครับ สามารถขอลิงก์ Discord ของผมได้ตลอดเวลาใน live stream เลยนั่นเองครับอ้าวเขาเปลี่ยนคัน เค วี หนึ่ง เหรอ โอเค <coughs> โอเค
เอา
พร้อมแล้วกดเลย
กินยาเยอะนะพี่
Let's check it out
กดได้
ไม่โอก็บอกว่าถ้า
ไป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 พูดได้ตลอดเลยนะครับ พูดได้ตลอดเห็นบางทีเผื่อแบบว่าเออปิดไมค์อะไรทำนองนี้ แต่ว่าเออพูดได้พูดได้ ไม่ได้ซีเรียสนะ เรื่องอะไรแบบนี้ เล่นเป็น tier เจ็ด
เคย
อันนี้มีมีมี tier เจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีมี tier ห้าที่พี่เห็นเมื่อกี้เป็น เค วี หนึ่ง ป่ะ ถ้าพี่ถ้าพี่มองไม่ผิดนะ
มีสองคันนะ
อ๋อมีมี tier เจ็ด tier ห้าใช่ไหม
ใช่อะ
โอเค เดี๋ยววันนี้มาลุยกัน
ยังจะอยากจะใช้เสียงอย่างนี้แล้วพี่เดี๋ยวพี่แหบอีกอะ
เออนั่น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  คือช่วงนี้มัน
ใจเย็น
คอคอคอระเบิด <coughs> มา
พอผมระเบิดตลอดเวลาเนี่ย
ๆเห็นพี่แต่แบบว่า
โอเค เดี๋ยวลดเสียงก่อน
แต่ ผมเห็นพี่ใช้เสียงแบบว่าอะ
รู้สึกเสียงเกมดังมากๆ โอ้ย
ดังเหรอผมไม่ไม่ค่อยได้ดังนะไม่ค่อยได้ยินเลย
เสียงเกมพี่โคตรดังเลยอะ ไหนดูซิเล่นเป็น Tiger ของพี่มันเป็น Tiger อะไรวะ Tiger หนึ่ง แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้บอกรุ่นรุ่น
ไม่เหมือน Tiger เอช วันเลยอะ
เออ มันไม่ได้บอกรุ่นด้วยฮะ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น H เอช วัน ทางไหนดีวะเนี่ย เออ Heavy Tank เขาเล่นตรงไหนกันวะลืม <laughs> ลืมอะ ไปไปไป
พี่พี่แชงก็ระวังเสียงนะ อย่าจะจะจะกลัวมากนะพี่เดี๋ยวพี่จะไม่ได้
ได้เลย
กลางสนาม
ผมอยากให้พี่พี่ใช้เสียงตลอดไงไม่ใช่หรอก
รับทราบ ได้ อุ้ยไม่เห็นวะเห็นแค่หัว แต่พี่เสี่ยงฝั่งนี้มากกว่า
โอ้
สาม
วะต้องรีบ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 ไม่งั้นเขาจะยิงมาใต้รถไฟได้
โอ้ย
โอเค สวย ชิบหาย เชื่อใจในปืนของตัวเองโอเค ไม่ต้องรอให้มันหุบสุดงั้นเชื่อใจในปืนของฉันมาก แต่ว่าโดนโถมว่ะ
ผ่าน
โดนเข้าไปสองร้อยสามอุ้ยโดนสวนกลับมา
โอ้
พี่ฝ่ายฝั่งพี่ฝ่าย power ไม่พอ
ตาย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 กูตาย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 
ตายแหละไปไปไปโซนนู้นคนเดียว
ตายแน่ตาย
เรียบร้อยจบจริง เอาจริงๆลายนั้นอ่ะควรเป็นรถเร็วเล่นนะ ส่วนใหญ่แล้ว Heavy Tank อ่ะจะจะแบบสู้ยากมากๆในที่โล่งครับก็ระวังด้วยโอเคเก็บไปคันนึง สวยเอ้ยเพื่อนอย่าดัน โถยกี่คันวะเนี่ย
โอ้
เยอะจังวะ
หลบในหินก็ได้นะพี่
ไม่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 ถ้าหลบหินโดน เค วี สอง แน่เมื่อกี้พี่เห็น ไม่ใช่ เค วี สอง ดิ Heavy Tank ไอ เอส สอง มาฝั่งนี้เลยเหลืออยู่สามคัน โอ้ลืมโหลด เอช อี โหลด เอช อี เดี๋ยวนี้ โหลด เอช อี
เอ้ยพี่จะไลฟ์ พี่แทงไลฟ์กี่โมงครับ
ดูเข้าไปเลยไลท์เหรอไม่แน่ใจอุ้ย เค วี สอง ยิงไปแล้ว ทราบเก็บไปแล้วสองคัน คันต่อไปกำลังมา
อย่าลืมลดเสียงพี่อย่าลืมลดเสียงเสียงเสียงดังเสียงดังไป
ได้ได้ โอเค กดโหลดกดโหลดกดโหลด
ไม่ใช่หรอเสียงพี่หาย
ตาย
โอ้แตกแตกโอ้ยโอ้แตกมาทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยพี่ไม่รอด
โอเค โอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยว X มาเกมหน้า X มามากับพี่เลยดีกว่าจะได้เล่นลายเดียวกันแล้วก็เสริมเสริมอำนาจการยิงไปด้วย
ตอนนั้นผมเล่นตั้งแต่ตอนปประถมเลยอะ ถ้าพูดตามตรง
<laughs> พี่เข้าใจ feel นั้นดี
เอาจริง ผมเล่นในตอนประถมเลยอะผมบอกเล่นทีห้าแล้วก็ผมก็เพราะตอนนั้นผมไม่รู้จัก Warthunder มาก่อนเนี่ยผมเล่นเกมนี้มาก่อนแต่พอผมจะคิดก็ตอนมมหนึ่งมั้ง
เออ ใช่ ใช่ใช่ ด่านนี้อย่าข้ามสะพานนะอย่าข้ามอย่าข้ามไปนะ
ประถมอะ
แคฟู
เอาทำไมพี่ สวัสดี
เข้าไปแล้วมันจะเจอแบบเป็นเป้านิ่งเนี่ยเจอแล้ว
ใคร ลูกี้
นี่ไงเชื่อมั่นในปืนปืนเรามันคมอ่ะยิงลมคมกริบ อืม ระวังนะระวังนะ stick stick
เอียงนะ
มันจะมีมุมเนี้ย
โอ้
เดี๋ยว blind shot เข้าไปก่อน blind shot ไป เอ้ยเอ้ยนี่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 
โอ้นั่นไงต่อ
ยิงฟรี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  โดนเข้าไปกดโหลดเลยเลขหกนี่ชาร์จชาร์จ อีกทีอีกทีแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีอีกหนึ่งนัดบรรจุและยิงเข้าไปโดนเข้าไปอีกสองร้อยครับผม
เหี้ย
ฮ่าฮ่าเฮ้ยข้างหน้ามาเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยหาที่หลบดีๆ
โดนพึ่งอยู่หรอแม่งมัน โอ้โหมาสองคันเลย
ออกมาแล้ว
เอาเข้าขวาขวาเออแล้วมั้ง
ออกมาแล้วออกมาแล้วโดนไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่โอเคเขายิงพี่มาแล้ว
โอ้ไทเกอร์เหมือนกันเลย
นี่ไงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ
ไทเกอร์หนึ่งคันเลย
โอเคสวยเก็บไปได้หนึ่งลำครับลำข้างหน้า
ถอยถอยถอยพี่ถอย ถอยลำท้ายแตกโอเค
ทางซ้ายทางซ้ายเขายิงเราไม่ได้มุมนั้น
เอาลำนั้นไหมลำ
แต่เขายิงเพื่อนเราได้นะยิงคอร์สไฟ
เออเลย
รอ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 
ไม่ผมเลยบอกว่าต้องมองดูซ้ายขวาดี
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เสือแม่ง
มาแล้ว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 
เอ๊ะ
ยิงเข้าไปโอเคตีตะขาบแตก
ออกมาละ
ระดมยิง เออสวยมากเอ็กสวยมากสวยมาก
แตกยิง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 
let's go boy
อีกนัดหนึ่งแม่สุดท้ายแล้ว
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าระวังข้างหลังอ๋อเพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ โอเคสวยไทเกอร์ตาย
โอ้โห
เพื่อนไม่
กระจุกเลย
<laughs> ไอ้นี่มันไอ้นี่มันคิดอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงโผล่มากลางสะพานใครข้ามสะพานก่อนแพ้เลยด่านเนี้ย ใครเข้าสะพานก่อนแพ้เลยจริงๆเกมเนี้ย
กระสุนยิงไม่เข้าเลยอะ
แล้วอ้อมมาข้างหลังยิงเข้าไปหนึ่งทีโดนไปสองร้อยสิบสองเออสิบเอ็ดฝั่งนู้นยิงเข้ามาแต่บล็อกได้โอเค ถอยก่อน ไทเกอร์พีโอเคบล็อกได้สองโดนหนึ่งโดนมาห้าร้อยเป็น ที ดีแน่ๆ
ถอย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 
ทีดีฝั่งนู้นคืออะไรวะอ๋อซูร้อยห้าสิบสอง ได้อยู่ ได้ไหมเนี่ย
พี่แสงระวังเสียงพี่ดัง
ได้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 พี่พี่อินไปหน่อยพี่อินไปหน่อย
เป็นเสียง ไม่
ชาร์จเลยดีกว่าพี่ว่าสายตาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออไม่วัวด้านบนด้านบน วัววัวแพง
ยิงเลยพี่ ไทเกอร์พี่อะ
ไม่ไม่เอาเอาเลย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 ถ้ายิงได้ถ้ายิงได้
รอแล้วพี่แชงรอแล้ว
โอเค โอเคสวยเก็บได้หนึ่งลำ
ดูสวยแตก
หนึ่งคันหนึ่งคัน หนึ่งลำไหนโอเคครับ ผมได้มาผมได้มาคันแรก
รอยพี่รุมเลย
หนึ่ง สวยไม่สวย
คันต่อไปโอเคสวยครับ let's go boy เมื่อกี้สายตาเขาไม่ดีอ่ะเขาแบบว่า light tank ตายหมดไอ้พวกรถรถมองไกลตายก็เลยบุกได้
โอเคลูก้าจะถามอะไรพี่พี่แชงนะถามเลย
อืม
ขอดูผลประกอบการหน่อยทำความเสียหายได้ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็บล็อกได้ แปดร้อยแปดสิบ นะเยอะอยู่ทำลายได้หนึ่งคัน
ผมก็
ประมาณนี้ เอ็กซ์ พี สองพันสี่ เอาแล้วพี่เป็นคนโหลดช้าที่สุดในเกมบ้าเอ้ย โอเค
เอ้า แม่พี่
เล่นเป็นเอ้ยอันนี้มัน ดับเบิลยู แซด นี่มันคือรถจีนใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ดับเบิลยู แซด
โอ้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
จงผีจังที่
เอาไม่ ไม่ใช่เหรอ ดับเบิลยู แซด ไม่ใช่รถจีนเหรอจริงดิ
ใช่
โลกอบ
อืม
โลกอบ
อย่าอย่าไปทางนั้นนะอย่าไปทางนั้นเดี๋ยวตายตรงนั้นมันลายโหดด้วยมาอยู่มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่อยู่หลังโขดหินแล้วคอย support ดีกว่าเพราะตรงนี้ยิงยิง heavy tank ได้ง่ายๆเลยสบายๆแล้วพี่มาแล้วเปิดมานัดแรกผู้ใด
เจ้าแข่งโอ้โห วอลแทง
จะได้ไปเกาะข้างๆเน้นๆโอเคทำมุมและโอ้โหยังได้อยู่อ่ะ
พี่แสง
ครับว่าไง
พี่แสงพูดในวอลมาตรงกับ Warthunder เสยเลย
<laughs> ตรงกับ Warthunder เขาเรียกว่าลิงก์กันลิงก์กันเดี๋ยวนี้
บ่อยกว่าด้วยกันด้วยเลย
แล้วเจอมาใส่เข้าไปอีกทีนึงสองร้อยสี่สิบเอ็ดโดนเข้าไปหนึ่งดอกหนึ่ง
เหี้ย
step ถ้วนแล้วเขามาอีกรอบนึง
มาที่บน
ทักทายทักทายโอเคบล็อกได้หนึ่งนัด เลขหกดิ
เออ
โหลดเร็วต้องมา โหลดเร็วต้องมา โหลดเร็วต้องมาโดนเข้าไปครับที่เครื่องยนต์เอ้ยโดนไปที่คนปืนเหรอบล็อกได้หนึ่งนัดและยิงต่อไปโอเคสองร้อยสิบสองเพื่อนโดน flank โอเคสวยตีนตะขาบตากตากคืออะไรวะตีนตะขาบขาดเออสวยครับสวยครับเมื่อกี้
ไอ้ยิงดิพี่
nice one nice shot ข้างหน้ามี ที ดี หนึ่งคันแล้วก็ Tiger สองด้วยชิบหายแล้ว Tiger สองเหรอ ไม่ชอบเลยฮะ โอเค
เอวีหก
ระวัง เอ ที เอ ที สิบห้าหนามากหนามาก ระวังโดนยิงนะระวังโดนยิงนะ
เอ ที สิบห้าไอ้นั่นหนาจริงเกาะ
หม้อข้าวโอเคยิงหม้อข้าวได้อยู่ โอ้ยมันโหลดเร็วด้วยดิพี่แกโหลดเร็วอ่ะ
เอ ที สิบห้าอ่ามันโหลดเร็วแล้วก็ก่อหนาด้วยยิงไอ้หม้อข้าวแล้วก็ไม่ก็ยิงตีตะขาบมันนะ
ใช่ ระวังนะว่าระวังนะ
ไอ้วัวเทนตีตะขาบตีข้างคือไปไม่ได้เลย
โอ้ยยิงไม่ได้โอ้โหติดอะไรวะ มันแฟงเราปะเนี่ยแล้วทีมเราอีกคันนึงอยู่ไหนวะอ๋อ Tiger Tiger เล่นมันเลย
คน
Tiger ลูกพ่อ ฝั่งนู้นจะตายจะหมดแล้ว
ร้อยพี่
อย่ายอมแพ้พวกเราโอเคบล็อกได้หนึ่งทียิงหม้อข้าวเน้นๆหม้อข้าวไม่โดน
พี่แซคไม่ไม่ไลค์กับคนดูอะใน World of Tanks Blitz อะ
โอ้โห มันเล่นด้วยกันให้น้อยนะสิ
ไม่ <laughs> เจ็ดวีเจ็ดนะพี่เจ็ดวีเจ็ดนะสร้างห้องไม่ใช่นี่สร้างห้องเก่าอะ
อ๋อจากอยากสร้างห้องนี่ พี่เข้าใจแล้วไม่เดี๋ยวคนดูเอา tier สิบมาเล่นกับพี่ดิ พี่สู้ไม่ได้พี่แบบ too weak กับ I'm too weak don't kill me
เราระวังเสียงพี่พี่พี่ผมก็จะพี่ เสียงเสียงพี่ที่เสียงพี่อ่ะ
อืมไม่เป็นไรพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
โหลด เอช อี เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาอีร้อยไปเป็นลูกไอพี่เอง
ใช่ใช่
ตีนะครับแตก โอ้ยพี่จะตายแล้วอะ โอเค
เออโอเคตอนนี้
เพจล่าง
เป็นบอกเมื่อกี้มันดังไป
โอ้ยตีตะขาบ
เออพี่พี่
ว่าไงครับ
เป็นพี่ปายด้วยดิ
โอเคสวยครับ
เอาเป็นพี่ปายดิ
อือฮึ
เปิดเป็นพี่ปายไว้เลยรับรองบันเทิง
เอีย ดูเรื่องผมดิพี่
<laughs> เรื่องละสาม ไม่ต่างสภาพเราไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ต่างอยู่หลายเท่าโอเคจบไปครับอีกเกมหนึ่ง ขอดูผลประกอบการหน่อย ชัยชนะอีกแล้ว แล้วก็ทำความเสียหายไปได้พันเก้าน้อยมาก การความเสียหายไปได้พันสามเลยเหรอรอบเมื่อกี้นี่แปดร้อยแปดสิบนะ คิวหนึ่งแล้วก็ทำความเสียหายได้หกเหรอ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปของเราในวันนี้นะครับผมสำหรับ World of Tanks Blitz นั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป gameplay สองสาม เกมที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับ Tiger นะครับผมซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรุ่น เอช วัน หรือว่า Tiger E นะครับผมถ้าใครก็ถ้าใครรู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมจะกลับไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยส่วนสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่ออย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็น Modern Warship หรือว่า World of Tanks นั่นเองนะครับหรือว่า live stream อะไรทำนองนี้นะครับอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนั่นเองครับส่วนสำหรับในตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะมิตรสหายทุกคนไว้เจอกัน